ดิฉันสุนไวยมงคลค่ะ อาชีพค้าขายแล้วไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง เหนื่อยและหายใจไม่ออก ก็ บอกแฟนว่าพาฉันไปหาหมอหน่อยไป แล้วก็เราก็นึกว่าไปเนี่ยหมอก็คงจะใส่น้ำเกลือแล้วก็กลับตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่กี่ตังค์ก็เลยไปพอหมอว่าดูเหนื่อยมากได้ดูปอดหน่อยซิเอ็กซเรย์ปอดหน่อยซิ พอคุณหมอเอ็กซเรย์ปอดมา ก็เลยรู้ว่าเราเป็นหัวใจโต แล้วก็ตกใจคุณหมอเลยว่าเข้าห้องเอ็กโคหัวใจก็เลยรู้ว่า หัวใจ ผนังหัวใจหนา แล้วก็เหมือนกับว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะก็ความดันสูงก็นี่ก็มาแรงแล้วอะไรเงี้ยก็ admit ไป2 คืน หมอว่าดีขึ้นแล้วกลับบ้าน พอไปถึงบ้านกำลังจะนอนเนี่ยทีนี้ก็เลยว่ารู้สึกว่าหายใจไม่ออกเหนื่อยมาก แฟนบอกว่าไปหาหมอไหมแล้วก็เหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่มีแรงชาไปทั้งตัวเลยบอกไม่ไปหรอกฉันเสียให้โรงพยาบาลเยอะแล้ว พอดีพี่ที่อยู่ในหมู่บ้านอ่ะเขาแนะนำให้ทาน Cernitin แต่ก็ไม่ทานนะคะ ก็เก็บไว้ก่อน พอกินยาแล้วมันไม่ดีขึ้นแล้วก็แฟนก็แกะ Cernitin มาให้ทานเลยสีเลยค่ะ พอได้ทาน Cernitin แล้วรู้สึกว่าหายเหนื่อย จากที่เราเป็นโรคหัวใจนี่เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็การเวียนหัวอาเจียนนี่ก็ไม่มีทานแล้วมีแต่ประโยชน์เข้ามาในตัวเอง เพราะว่าถ้าทานยาหมอเนี่ยเดี๋ยวก็ เหนื่อยเดี๋ยวก็ผมร่วงเดี๋ยวก็เวียนหัวแล้วก็ง่วงนอน เราก็ไม่ได้ ขายของเลยไปสลึมสลือเหมือนคนเมาอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบทำงานไม่เต็มที่ แต่ Cernitin ได้ทานแล้วก็แบบกระชุ่มกระชวย สดชื่น ตื่นเช้ามาก็ไม่เพลียเนี่ย
Cernitin คือคำตอบของคนรักสุขภาพ